บาดนี่มาฟังเรื่องพ่อใหญ่กับหลาน
เออ
พ่อใหญ่ที่ไปยิงนกมื้อนั้น ก็เลยชวนหลานไปเป็นหมู่ยานมก้น ยานมก้นก็ซอไปนำทางเล็กๆหน่อยพ่อใหญ่ท่าน
เออ
แต่พ่อใหญ่เป็นบ่าวพ่อใหญ่รอบ่ท่าน มึงเห็นบ่สรพงษ์สมบัตินั่นละ กูละนั่น แม่ใหญ่อันงามบ่พ่อใหญ่ท่าน
เออ
ฮึมึงเห็นบ่เพชรสลา
เออ
เฮ้เห็นบ่ นั่นละงามซ้ำไหนมึงว่าเฮ้ยบ่ต้องห่วงก็จะกูสิฟัง มาแล้วก็ย่างน้ำก้นกันไปแหละพ่อใหญ่กับหลานเมากันไปนำทาง หลานก็ ขี้คุยเนาะพ่อใหญ่ โอ้ยกูคือสิได้คุยบักคามึงอยู่นั่น คันเบ้าล่ะบ่เสียอีกนั่น หลานก็จังไรสอเก่ง หึนั่นนกว่าท่านพ่อใหญ่ มอบมอบว่าท่าน เห็นแล้วบัดนี้นกว่าท่าน พ่อใหญ่กับหลาน เสร็จแต่บาดนี้เฮาว่าท่าน หยุดอย่าติงเลยครับปากว่าท่านอยู่นิ่งๆท่าน ว่าแล้วพ่อใหญ่ก็ข้านไป โอ้ได้ลาบคักๆมื้อนี้ท่านผู้หลานก็เลยเนาะ พ่อใหญ่ก็ข้านเข้าไปแล้วบาดนี้ ติงแห้งแล้วมันสิบินท่านจะเฝ้าย่างเข้ามาท่านสิบินท่าน
ปุ่น
เล่งปืนขึ้นแล้วบาดนี้ เสี้ยนเก่าเนาะหลานก็ปิดหูอย่างดี ย่านแก้วหูมันแตก กัดแขวใส่ดีดีนกหยังพ่อใหญ่ท่านหลานถามเนาะ นกกระยาง หลานก็ปิดหูแล้วบาดนี้พ่อใหญ่ก็เล็งปืนแล้วก็ตั้มรถ ฮึมท่าน เสร็จท่านได้พ่อพ่อใหญ่ท่านไปเก็บท่านเอามาลาบท่าน หลานก็ติ้วเลยนะหุ่นหุ่นหุ่นตกลงมางั้นละท่าน หลานก็เฝ้าไป หยิบขึ้นมาว้ายท่านมันหยังนอกบาดนี่ท่าน เลียนขี้ลีที่ลีมาหาพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ท่านว้าย มึงเอามาหาแต่แตกแค่นี้ เนี่ยติดก้นเขาตัวนี้บักขามันก็ชิม ดีอู้ปลาเมียท่าน ว่ามึงเอ้ยว่ามันนก ยิ่งโกเตกเขา
โอ้ยเครื่องเอ้ยปุ่น
มาฟังนิทาน เรื่องพ่อใหญ่กับหลาน พ่อใหญ่กับหลานนี่อยู่บ้านนำกันมานี่ หลานน้อยแล้วนี่ครับ มันเป็นผู้แม่ตัวล่ะ
ปุ่น
เคยหน่อย
โอ้ยเครื่องเอ้ย
ขันน้ำได้ว่างๆจังสิแล้วก็นอนเล่นอยู่หลังบ้านเล่าละพ่อใหญ่ หลานก็มาเต้นโซ่ให้เบิ้งบางเทีย
ปุ่น
ฉันภูมิใจภูมิใจละที่เป็นกระเทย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 มันก็ว่าไปแล้วอืมตามภาษามันนั่นละ พ่อใหญ่ก็ได้แต่เบิ้งละโอ้ยกูมาอุกอ่างแท้เนาะได้หลานผู้เดียวกัน
เออ
มันเป็นจังซี่เนอกบาทนี่ห่วย เอาเฮ็ดไปเอาเด้งเข้าไปมึงท่านโว้ยลูกพี่บ้าเอ้ยท่าน
ว่าแล้วมันก็เต้นคือเก่ามันละ พ่อใหญ่ก็นั่งเบิ่งตั้งหัว
ดึงดืด
ดึงยืดดึงยืดดึงยืด
ดืด ดืด โอ้ย กูจะเป็นบ้าตายเลย
เต้นแล้วมันก็ไปหาดังไฟเฮ็ดแล้วกินกินสวยมาแล้วล่ะทอดไข่ทอดหยังไป
นางเลย
กำลังดังไฟอยู่ดีๆเนาะบัดนี้
ว้ายท่าน
โอ้ปวดหัว
แม่เงาตอดหลานมันบ่ฮู้จักแม่เงา
ไปไง ไอ้ท่าน
ไงบักไก่บาด
มือเอง
ไม่อยากระบาดเลยโอ้ย
ว่ามัน กูมอง
แต่ละมือเลยเนาะดิ ใช่ล่ะ
แล้วตาบ่ดีตัวพ่อใหญ่นะ
ไปไงอยู่พี่ พี่กระปูกัด
ปากกมากัน
อีกระปูอีหยังบาดนี่
ไปไงมาเบิ่งนี่มันอยู่นี่แต่พี่กระปูนั่นพี่กระปู ว้า
อี อีกระปู
ด้านเนี่ยมันกัดหนูนะมันตอดหนู
ท่านใสท่าน ว้ายท่านอีกระปู
ห้ามยังมาอยู่ดึงโคก
ว่าท่านตาบ่ดี
ตายแล้วนี่
นี่ล่ะพ่อใหญ่มันหนีบหนู
โอ้หลานมึงก็เลย
นี่ล่ะ
ว่าท่าน
ตอนนี้
เฮ้ยเบิ่งพ่อใหญ่เหี่ยวงามมันออกท่านเล่นเลยบัดนี้บ่ตอด เอ้ยบ่หนีบบ่เป็นหยังท่าน เล่นรถบัดนี้ท่าน บ่ หนูอย่ามันตอด
ท่าน
ห่วยมันสิตอดอีหยังอยู่นี่ท่านเอางามออกแล้วท่านเอาใส่ดากเบิ่งอะไรตัวนี้นี่เออ
มาฟังเรื่องสาวปือ ไปกรุงเทพโดนกลับมาบ้านเว้าเล่าว่าเปลี่ยน แต่ว่าเล่ากับบ่องค์นี่
เออ
มาหอดบ้านย่างหาเล่นน้ำผู้นั้นผู้นี้หายามพี่ยามน้อง
ยายค่ะ คุณยายสบายดีเหรอคะ
โอ้โหว่าไทย
ถามเฮียนนั่นเฮียนนี่เห็นไผก็ถามสาวปือ
เออ
ใครแน่อยู่เล่าก็เลย ว่าลืมพี่ลืมน้องแต่ว่าบัด
กูจะไปฮู้ตีวะสิเออ
ลืมเว้านี่แล้วมองมัน
เออ
เล่าไทยแจ๊ะแจ๊ะ แวะเขาเฮียนนั่นก็ไปเฮียนนี่
ไปก่อนนะยายจ๋า
ย่างได้เล่นแอลอันแดนอันแดนแล้ว เขาก็เล่นกันมันก็บ่คือดอกแอลแล้วบ่มี มาหอดเฮียนไม่ไงนึงอะ
คุณยายทำอะไรอยู่คะ ตาบ่มื่นบ่ตาไปไหนไปขายทานแล้วโอ้ยไม่ได้มาบ้านโดนตาเสียแล้วเหรอท่านโอ้ยน่าสงสารตาจังเลยนะยายเออไปอยู่น้ำเล่าซะถ้ามึงสงสาร มึงมาจากกรุงเทพเมื่อใดไหลอีปือไปไม่ใช่ปือแล้วนะยายชื่อก้อยแล้วไม่ใช่ปือนะ ชื่อก้อยจ้า โอ้มึงชื่อก้อยวัดที่ปือ ว้ายยายก็ดูอีก
ท่าน
ย
ว่าแล้วก็ไปสาวปือ หาเลาะบ้านมันต่อไปผู้เบาเห็นเขาก็แซวแล้วว่านี่โว้ผู้ใดละสูน่ะ โอ้โก้กระโดดกระเดียแท้ท่านป้าด
เออ
บ้านมาจากกรุงเทพไม่ที่ไหนท่านสาวปือแล้วก็ย่างไปแล้วก็เฮ้ยท่าน อีปือบ่สูน่ะท่าน
เบิดสาด
อีปือก็คักท่านท่านว่าแล้วผู้เบาเขาก็แซว
ผู้สาว
ท่าน
ไปใส่นอท่านฮะ อะไรเกาะท่านว้ายสาวปือเบาไทย เฮ้ย
ปือปือพ่อพี่ละ
เนี่ยอย่ามาเรียกฉันปือนะ
ท่านเอาท่านผู้เบาว่า
ฉันไม่ได้ซื้อปือแล้ว ฉันชื่อก้อยรู้ไหม ว้ายซื้อเป็นแต่เป็นขี้กระตือกแท้ละ เนี่ยอย่ามาทะลึ่งฉันนะนั่นเดี๋ยวตบชักเลย
ว่าแล้ว
ฉันไม่คุยแล้วพวกนี้
ท่าน
ทะลึ่ง
ท่าน
เฮ้ยมันนอก ฉันไม่คุยด้วยหรอกท่าน ฉันหุนหวย
ไปออดหลอดแล้วบ้านนี่สาวปือย่างของในบ้านผู้บ่าวก็เอ้ พอใจละ เออไปแซวผู้สาว
ไปแล้วล่ะสาวปือ
สาวปือก็ย่างแกงก้นเขาในบ้าน
ยายคะ
ท่าน
เอามันคือเบาไทยละบาทนี้คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะคะ เออแข็งแห้งอยู่ท่านโอ้ยกูอยากหัวได้บาทนี้ท่าน อยากหัวอะไรคะ ไม่มึงคือเบาๆเล่าบ้านเฮาแน่
พูดไม่ได้ดอกยาย
หนูไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
เข้าไปแล้วสาวปือบาน
เมื่ออื่นเมื่อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายท่านหนูไม่อยู่แล้วบ้านนอกท่าน
ตวนเติบหมาแล้วมาใต้บ้าน
เซ่ เซ่เซ่ไล่มาให้คอยแล้วมาจิกัดควาย
ออดรอดสาวปือบาน เสียงกัง ผ้าเฒ่าแก่มาเที่ยวหน้ามาเบิ่งหน้า พอดีเท่านี่ก็คือกันละนี่ มาหน้าคือกันแล้วก็ปวดท้องแล้วบาดนี่
เออ
แค่ที่บักจกไปขุดดิ บ่เอาละข้างข้างกันละ บักเสียงกังก็ย่างมากับเฒ่าแก่เฒ่าแก่ให้อ้อยตัว เพิ่นมาเล่นน้ำ ทางเพิ่นนี่ก็ ขี่อยู่รอข้างข้างละ เฒ่าแก่กับเสียงกังก็ย่างมาแล้วบาดนี่ คุยกันมา
โอ้นาแกถึงโน่นเลยเหรอวะไอ้กั้งท่านครับถึงโน่นเหรอครับโอ้กว้างนะนาแกนี่นะถึงป่าเลยเหรอท่าน ครับท่าน
ย่างมาเรื่อยมาพ่อบอกโจกบาดนี่ เท่านั้นซักไว้นะ
เอ๊ะ จอบใครวะท่าน <laughs> ไม่ได้จอบใครดอกครับท่าน ผมขี่
เหรอ นึกว่าทำอะไร เอาห้าหน่อยขี่เฉย
กระย้อนเหม็นจังเลย
บาทนี่มาฟังเรื่อง คนฮื้อส้วม ว่าไงนี่เรามีอาชีพฮื้อส้วม ได้บักโจกกับได้กะคุกับไปแล้วเข้าบ้านนั่นบ้านนี่
เออ
ไปไง บ่คือบ่สวมมันอิหยังวะ ไปหาเบิ่งโลดแต่มันเต็มบ่เต็มบ่ท่านแต่ว่ามันล่างบ่ลงท่าน
ย่างไปสำรวจให้เขาเจ้าแล้ว
อ๋อสวมเพิ่นก็เลยเนาะหึมเบิดตัวนี้ว่าท่าน
ซองหน้าซองหลัง
ฟังไปคักๆโลด
จนเติบย่างกลับขึ้นมาบัดนี้
โอ้ย ไปไงสวมเจ้าเต็มแล้วดิท่าน เจ้าบ่ฮื้อบ่ท่านบ่แพงดอกท่าน เฮ้ยบ่กูขี้คร้านฮื้อกูบ่ฮื้อดอก บ่เป็นหยังดอกบ่มีเงิน ห่วย บ่ฮื้อเจ้าสิขี่ใส่ท่านขี่น้ำปลาคาปลาหยังกูก็ได้ดอก
ห่วยจ้างว่าแต่เจ้าไหม ไปบ้านนั่นบ้านนี่ หานอนน้ำวัดน้ำว่าไปซะแล้ว ทั้งเทียกับพ่อได้ฮือสวมอยู่ได้หรอไปน้ำวัดก็เลย ในนอนพร้อมกินเขาวัดพร้อมประหยัดตัวเล่า ยามมื้อเช้าก็ออกจากวัด หาฮือสวมคือเก่าละ มื้อนึงนี่ได้ฮือเที่ยนึงก็ ถือว่าบุญดับดีว่าต่อไป แล้วก็ขุดหลุมแล้วคางสวมมาละเฮี้ยนได้ให้ฮือก็เลย ตักขึ้นมาแล้วก็เทใส่นะแล้วแล้วก็ล้าง พิสูจน์ว่ามันเบิดบ่นะ ดมดูหลายจนว่าเล่าติดจิน ติดจินขี้ มือใดบ่ได้ล้างมือใดบ่ได้ฮื้อสวม
เออ
กินเขาว่าแสบเนี่ยเพิ่น
เป็นน้ำบ่ได้ฮื้อสวมบ่
คิดพ่อตอนฮื้อสวมบ่ได้มันก็บ่แสบคือเก่า
เอ้
เออ
เฮ้ยบ่แซ่บเว้ยหาฮื้อสวมจะข้าวบ่
หิวโหดไว้คิดจังไดเนาะ ขึ้นบ่ออก
หัวบาดนี่ได้การเพิ่น
จกจากพระดมเอ้ย
ถือแล้วถือกินแล้วท่าน
กินเลยแล้วบาดนี่ แซ่บปานยังวะนี่ยัดใส่ยกโป้แถมก้อย
เนี่ย
บ่ได้ฮื้อดมเอาก็ได้
เฮ้ยหามึงเอ้ยหูยังขี้เฮ็ดแตะดนแล้วท่าน
โอ้
กินเกี้ยงบินลิ้น บ่เหลือจักตอน มือหนามากไปฮื้อท่วมคือเก่าล่ะ จบซ้ำนี่ล่ะมาฟัง เพิ่นนี่ก็คำมา
ว่าหยังเด้
อืมไปหาผู้สาวตอนแล้วบาดนี้ อาบน้ำเสียเขาตั้งในแต่งตัว คักขนาดวันเพิ่น บ่าวเฒ่าประจำหมู่บ้าน ไปท่านแล้ว ขี่จักรยานน้อง เฮียนกับบ่ไกลกันปานใดดอก
เออ
ส่วนผู้สาวบัดนี้ กำลังกินข้าวแลง ผู้น้องก็เลยไปบอกเอื้อย
อีนาง เย้ยผู้บ่าวเจ้ามาหาท่าน
ไหว
เออ
นั่งถ่ายในมื้อนี้แล้วเว้ยงานออกมาแท้
เออ
นั่งเทียงทีวีซองหน้าซองหลังเบิ่งผู้สาวละ
โดนเตือผู้สาวก็จังออกมาหาเพิ่นก็นั่ง
เตียงขาเล่นนี่แหละผู้สาวออกมาหา เฮ้ยมามาตะเว้นแถวท่านแถวห้านี่ท่านงับไป
มาแล้วก็
เออ
นั่งนำกัน มองหันมันก็ไฟยังแกล้งเนาะ
วัฒนัดปะได นั่งคุยกันก็บ่มีแนวคุยหรอก
อืม
โอ้
นั่งบิดหน้าบิดหลัง
หันหน้ายิ้มใส่กันอยู่หันแล้วเดี๋ยวก็ดึงแขนเสียเดี๋ยวก็ งวกใกล้งวกขวาอยู่ผู้สาวก็
เจ้าเว้าหยังก็เว้าเถาะ เฮ้ยจักอีเว้าหยังเว้ย บ่เว้าหยังเจ้ามาให้หยังของหา จัก
หัวขวนกันอยู่ซื่อบาดนี่
นี่ จะเป็นเนาะ ข่อยอยากมานั่งนำเจ้า
ชื่อเดียว ผู้ตาก็หัวขวน แต่งตัวว่ามันตัวตลก ง่ายมองบานกบบาดนี่คุยกันก็เลย ออกจากเตียงก็มาคุยกัน
อยู่ข้างเราตัว
คุยกันไปจีบกันไป
บ่มีแนวคุยกันดึงส่งอยู่คันแล้ว
เว้ากันไป มือนั่นไอ้ผู้บ่าว จักไปกิน
ยังมาแล้ว
กำลังเว้าสาวอยู่ เพิ่นก็เลยตดกันตัวบาดนี่ไอ้จาน
หืมท่านผู้สาวว่าเจ้าตดบ่ เฮ้ยหาจูกันเด้อท่านบ่ได้ตด
นั่นเฮ้ย
เจ้าละละตดท่านบ้า เจ้ามาตดผู้ใดที่ตด
โอ้
ท่าน หืมท่าน
เจ้าละตดว้ายอย่ามาเบาอย่ามาจูแต่เจ้าละ ข่อยบ่มีทาง เจ้ากะกัก
เฮ้ยตุ๋ย
เจ้าละเบิดปีละเจ้าท่าน
หืม
ข่อยคือที่ตดเป็ด ตดข่อยคือที่กินจังซี่เจ้าละเจ้าละเจ้าละ
ตู้กันแล้วบาดนี่ผู้สาวกับผู้เบา
เจ้าก็บ่ได้ตดข่อยก็บ่ได้ตด มันไผตด
ท่าน
พี่หลอกก็แล้วตด
ท่าน ผีหลอกก็บ่ได้ตด
ไปนั่นแหละ
ผู้บ่าวกับผู้สาว
ไปดีแล้วไอ้
โอ้ย ผู้หัวกับหัวคักหัวแน่ เอา เอาฟังเรื่องนี้สักก่อนบัดนี้ เขานี่เป็นบ่าวเฒ่ามาได้เมียเฒ่า เฒ่าต่อเฒ่าเอากัน เลยเป็นผัวเมียเฒ่า อยู่น้ำกัน อยู่ต้มเถ่าเฮ็ดหยังบ่เป็นดอก ผู้เมียก็พยายามปะแป้งแต่งตัวที่เฮ็ดให้ผัวอยากผัว นอนนำอยู่ ว่าผู้ผัวก็บ่มี
เออ
แววว่าสินอนนำจักเที่ยบาดเราเฮ็ดบ่เป็น บวชโดนให้มันไปหยังมาบุ มื้อนั่นก็ ไปโลกกาน้ำกันเฮ็ดหน้าน้ำกันนี่แหละ ลกไปได้สองสามมัดเมียก็มานั่งอยู่คันแท้
เฮ้ย นั่งใส่เบิ่งมันก็บ่เหลียวว่าเบิ่งนะหามึงเอ้ย งามได้เสียวมาเนาะ
ผัวก็โลกกามัดกาเถย มึงว่าแซ่ดอกนั่งก็สร้างเถอะเมียเท่ามีแห้งเราก็บ่ว่าดอกเราก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ธรรมดาแม่ยิ่งละ มัดกาแล้วแล้วแล้วก็ ที่มัดกาปั๊บเลย เดี๋ยวไปเห็นของเมียดิป่ะดิ
เอาในไปยังของอ่ะน่ะ นำทำไมของ ว่าของกันนำทำไมนำโลด
แล้วเราก็ยิ้ม ผู้ผัวเลยยางมาก ประกอบทับหัวพังเลย แมงบอกผ้าเห็ดเฮี้ยนเดียวกันแท้ๆคนสีซาแล้วท่าน
โอ้ยหัวจะเจ็บแล้ว
มาฟังบาดนี่นิทานก้อมๆเลี้ยงนี่ก้อมคักอีหลีวันเข้าไป
เว้าเรื่องคนมักเรานี่โอ้ย
เออ
ห่วงดอกตอนมื้อนั้นมันมีเหล้าดอกนั่งกินน้ำ กำลังนั่งกินที่เดียว
ลูกไส้ห้องมาตั้งไกลแล้วเท่านึง
พ่อพ่อท่านพ่อ ให้มีข่าวดีมาบอกเจ้าพ่อท่าน
เออ
ข่าวดียังลูกหล่าท่าน ต่อไปดีคอยว่าขอเงินเจ้าไปโรงเรียนท่าน
เออ
อ้าวคือสิดีแท้ลูกหล่าอีแม่ที่บ่ให้เจ้าซักผ้าบ่ให้รีดผ้าเฮ้ยนี่ละแนวพ่อมัก กินเหล้าอีแม่ก็สิบ่ด่าเจ้าท่าน
เออ
เฮ้ยแม่มันสิเฮ็ดจังไดวะท่านอีแม่ว่าไม่ ว้าย
โอ้
มาฟังเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยบัดเฮ็ดหน้าน้ำกันปีนั้น พ่อเฒ่านี่ชื่อว่ารอดพ่อใหญ่รอดไข่อยู่ตัวเหล่าปีนั้นฝนมาฟ้าโลงอยู่ ดำหน้า ดำน้ำกัน ดำหน้าแล้วยามมือสวยก็หาอยู่หากิน ปูปลาหน้าน้ำแถวนั้นกะพอมีอยู่หัวกะหลายมันเท่าไปตึกแหน้ำแก่ให้หน้ากะพอได้อยู่ปลาดุกน้อย คันมือใดลูกเขยหาพ่อเฒ่าก็บ่หาคันมือใดพ่อเฒ่าหาลูกเขยก็บ่หาเปลี่ยนกันดำหน้าขึ้นแล้วลูกเขยก็ไปหาเคียนงัวเคียนควาย มือนั่นแหละว่านี่พ่อเฒ่าที่ไปใส่มอง เอามองลงมาตะเถียงพุ่นละ ย่างมาลูกเขยก็ไปลามควายอยู่เคียนควายอยู่วันต่อไป พอดีย่างมาน้ำคันแท้ลูกเขยเห็นกบ โดดลงน้ำบาดนี้เฮ้ยว่าท่าน เสียดกูละมึงบาดนี่ว่าท่านมึงสิไปไสว่าท่านปนสวยมึงนี่ล่ะ มาแล้วก็งมหาแล้วบาดอืมมึงจะใส่ว่าท่านน้ำมันก็ใสกับพ่อเหลียวเห็นอยู่เนาะ บีบข้อกบได้หยุดว่าท่าน พ่อเฒ่าตื่นยับบัดนี้ ลูกเขยก็เว้ากับกบแล้วมึงจะไปไหนรอดหืมกูจะไปกลางมอง ตอบลูกเขยแล้วก็ย่างหนีป่านว่าบ่มีหยังหรอก เพิ่นว่ามันลูกเขยถามเพิ่นนะ ตอบเสย กูจะไปกลางมอง หัวคักหัวแน่เนาะ เอามาฟังเรื่องนี้บัด เรื่องไหว้พระ เรื่องเด็กหน่อยนอนบ่หลับ
เออ
พ่อแม่ลูกนี่ก็มีลูกน้อยผู้นึงบาดนี่ ผู้ลูกชายนี่ก็กวนกวนนี่แต่ละมื้อแต่ละคืนนี่ กำลังสอดหูสอดเห็นเนาะ คำแรงมากผู้พ่อนี่โอ้ยอุก
เออ
ย้อนลูกบ่นอน ผู้แม่ก็อ้อยนอนก่อน ก็ซอนั่นซอนี่นะ
อีแม่วันนี้ท่านสู่ฟังแม่บอกโอ้ยให้ละนอน
นั่น
พอบางทีมาตีเอาแล้ว
สัตว์ กาว่าลูกนอนรับพุ่นละ
เออ
ผู้พ่อจังเข้าไป พ่อไปหาแม่ล่ะ เบิ่งลูกซะก่อนมิเพิ่นเพื่อความแน่ใจ ว่าลูกนอนแล้วกะว้า เสียดระบาดนี่ ลูกกันก็บ่หลับดอก นอนสิ่งน้อยเบิ่งอยู่หั่นล่ะ พ่อแต่กางไก่ใส่แม่ตัวบาดนี่ แก้ผ้าแก้ออกนี่แบบ ลูกนอนแล้วล่ะเฒ่า บอกค่อยๆเนาะ ที่ถอดผ้าออกกลางๆความลูกก็เดี๋ยวมาเบิ่งบาดนี่ มื่นตาเมา ผู้พ่อจังบ่ฮู้อยู่ ผู้ลูกห้องถามแม่แล้วบาดนี่
อีแม่อีพ่อเฮ็ดหยังว่าซั่น
พ่อมึงไหว้พระซั่นผู้พ่อก็ฟ้าวนุ่งผ้าบาดนี่ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ไหว้พระเด้อผู้พ่อ เว้ยมันคัก
โอ้ยหัวจะเจ็บเอว